มาพบกับคลิปรีวิวเติมไฟสีแล้วก็ไฟเย็นนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นไฟสีไฟเย็นกัน เอ๊ะทำไมหลายคนก็ตกใจ เอ๊ะไฟสีไฟเย็นอยู่ไหน อยู่นี่ไงครับ อยู่นี่ ก็จะมีอันนี้นี่นี่นี่ ไฟเย็นก็จะมี เอ้ยไม่ใช่ครับ ไฟสีก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบเอ็ด
พรุ่งนี้ยังโอนได้ใช่ไหมพ่อ
สิบสอง สิบสาม
ได้ เราสามตัวแล้ว
สิบสี่ แล้วก็ไฟสี เอ้ยไฟเย็น นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวประมาณประมาณสัก กี่โมงดีประมาณถ้าดูเวลาพอพอน่าจะประมาณ เออเดี๋ยวประมาณสักกี่โมงดีถ้าถ้าถ้าเดี๋ยวอันนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนสองเราจะไปดูกัน ก็เล่นไฟเย็นไฟสี นะครับ <laughs> โอ้ลืมบอกไป อันนี้มันจะต่างกว่าเพื่อนใช่ไหมครับ มันจะต่างกว่าเพื่อน เพราะว่ามันเป็นอันนี้เราซื้อ ที่อื่นไม่ใช่ เราเราซื้ออันนี้ เราซื้ออันนี้ เขาเป็นรถเข็นขายเขาต้องมาขายเข็นนะครับตอนลอยกระทงปีที่แล้วยัง ยังไม่ได้เล่นเลย อันนี้ก็ซื้อ
สอง
ร้านสะดวกซื้อ
พรุ่งนี้สา
อันนี้ก็มันหลุดนะครับ อันนี้ซื้ออยู่ร้านสะดวกซื้อข้างบ้านนะครับ นี่ค่ะ จะเห็นว่ามันหลุดนะครับ เพราะตอนที่เราเล่นมันหลุดนะครับ แต่อันนี้มีอยู่เป็น โหลเลยนะครับ แต่เล่นหมดแล้วครับ ไฟเย็น โอ้ลืมไปที่ไฟเย็นเลย ไฟเย็นเดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับอืมแกะกันเลย แกะกันเลย แกะกันเลย โย โย ทำไมแกะยาก แกะเย็นขนาดนี้ เดี๋ยวมานะครับสักครู่ ค่ะเมื่อกี้ไปแกะมานะครับ ไฟเย็น นี่ครับไฟเย็นก็จะมีเท่านี้นะครับ นี่ก็หนึ่งซองก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีอยู่แปดอันนะครับ มีอยู่แปดอันนะครับ ต่อหนึ่งซองนะครับ จริงๆเรามีเยอะกว่านี้ตึ๊ดๆๆแต่ มีเท่านี้ว่าเราจะ เพราะไม่ได้เล่นนานแล้ว เพราะไม่ได้เล่นนานแล้ว ต้นสีสดใส อู้ลืมไปนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมา เดี๋ยวไปเอาเอิ่ม เทียนที่คลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวไป เอามาให้ดูครับมันแข็งตัว เอาละครับ เมื่อกี้ไปนานหน่อย นี่ก็คือเทียนของเรา มีก็ย้อยย้อยตอนที่มันย้อยลงนะครับ แต่มันยังไม่แห้งดี ข้างในยังมีน้ำอยู่
ลองไปไหม
อันนี้ก็ อันนี้ก็ทำนะครับ ละลายก็ดีๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังเปียกอยู่ครับ นี่เป็นน้ำ ที่จริงมันผสมสีออกแดงแดง ดำดำนะครับ แต่มันออกมาเป็นเหลืองเหลือง ออกเหลืองเหลืองนะครับ เพราะผมไม่ได้ใช้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง เอาอันนี้ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้มาจุด นี่นะครับ เวลาเราก็จะใช้ตอนไฟดับ เดี๋ยวเราขอลองปักหน่อยนะครับ จุ๊บ จุ๊บ จูจูหวัดดีครับ เล่นมั่วเลย เดี๋ยวขอเจาะรูหน่อยนะครับ เพื่อระบายลมนะครับ ให้อากาศมันเข้าข้างในเพื่อให้แห้งเร็วนะครับ เพราะข้างในมัน เอ่อ มันมีน้ำอยู่นะครับ ลมมันเข้าไม่ไปเพียงพอครับ ก็เลยขอเจาะรูซะหน่อย จึ๊บ จุด ก็เจาะสินะครับ เข็มไม่เป็นไร เข็มไม่เป็นไร
ลองอย่าเพื่อนไป
เข็มไม่เป็นไร เข็มไม่เป็นไร ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ คลิปสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดใดๆก็ขออภัยด้วยครับ ถ้าชอบตรงไหนก็บอกได้นะครับ ถ้าใครต้องการให้ทำอีก หรือว่าต้องการสีไหนก็บอกมาได้เลยนะครับ มีอยู่สิบสองสีด้วยกัน ขอบคุณครับ อาริกาโตโกไซมาเซ。